คุณปูสวัสดีครับ ผมอุดมวุฒิจาก Room Check Up นะครับ ตอนนี้ได้ทำการตรวจบ้านรอบสองเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็ วิดีโอคลิปนี้จะเป็นวิดีโอคลิปที่รีวิวสำหรับงานที่ยัง แก้ไขไม่เรียบร้อยนะครับ ในเรื่องแรกนะครับ ก็เป็นเรื่องของงานใต้หลังคานะครับ ในส่วนของงานใต้หลังคาเนี่ย งานที่ยังเหลืออยู่นะครับ อันนี้เป็นรูปภาพที่ ทีมงานได้ขึ้นไปถ่ายไว้เมื่อวันนี้นะครับ ก็วันที่แปดเดือนหกเวลา เวลา เก้าโมงสิบเอ็ดนาทีนะครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องของปลายสายนะครับ ของท่อหุ้มสายไฟนะครับ ไม่มีนะครับ อันนี้เปลือยเปลือยสายเอาไว้นะครับ ยังไม่ได้พันสายนะครับ ถัดมานะครับ ตรงนี้เช่นกันนะครับ ท่อหุ้มสายไฟนะครับ ไม่ถึง ดวงโคมนะครับ ก็ขาดช่วงไปนะครับ จากระยะนี้ถึงระยะนี้นะครับ ตรงนี้ตำแหน่งอยู่อยู่บริเวณใกล้ๆกับช่อง service นะครับ ในห้องน้ำ อีกหนึ่งจุดนะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณห้องน้ำเลยนะครับ เจ้าตัวท่อหุ้มสายไฟเนี่ยมาไม่ถึงนะครับ ตรงนี้ขาดช่วงไป นะครับ รายการด้านบนใต้หลังคาจะเหลืออยู่ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของห้องนอนและก็ตัวบ้านทั้งหมดเดี๋ยวผมพาไปดูครับ ว่าเหลืออะไรอยู่บ้าง ก็เดี๋ยวเราจะไล่จาก ห้องนอนใหญ่ไปนะครับ ผมเปิดรายงานสักครู่หนึ่ง นะครับ ในส่วนของห้องนอนใหญ่ นะครับ ห้องนอนใหญ่เรื่องแรกนะครับ เป็นเรื่องของ บริเวณ รอยขีดข่วนนะครับ เป็นรอยขีดข่วนบริเวณชุด ล็อกของประตูห้องนอนใหญ่ นะครับ จะมีเป็นรอยขีดข่วนลักษณะนี้นะครับ ถัดมา บริเวณมุมเสานะครับ มีเป็นรอยแตกร้าวเล็กน้อยนะครับ งานโดยรวมแก้ไขค่อนข้าง เยอะพอสมควรนะครับ จะมีงานเก็บรายละเอียดอีกเล็กน้อยนะครับ บริเวณเหนือตู้เสื้อผ้านะครับ จะมีเป็นรอยแตกร้าวขอบฝ้าเพดาน ครับ ระเบียงด้านนอกแก้ไขครบหมดแล้วนะครับ ในส่วนของห้องนอนใหญ่บริเวณกลางห้องไฟไม่ติดนะครับ เดี๋ยวลองเปิดปิดกันดู นะครับ ไฟ ของห้องนอนใหญ่ไม่ติดนะครับ ห้องน้ำ ในส่วนของห้องน้ำมีเรื่องของทำความสะอาด บริเวณท่อ น้ำทิ้ง นะครับ แล้วก็ ขอบฝ้าบริเวณฝ้าหลุมไม่เรียบนะครับ มีกระเบื้องไม่เรียบร้อยอยู่หนึ่งแผ่นนะครับ เป็นสเต็ป นอกนั้นดูโอเคเรียบร้อยดีนะครับ ด้านบนนะครับ อาจจะไม่ได้ปิดรูลักษณะนี้แต่ก็เก็บสีหมดแล้ว ใต้อ่างล้างมือนะครับไม่มีน้ำรั่วซึมนะครับแก้ไขหมดแล้วเช่นกัน ถัดไปนะครับเป็นห้องนอนที่ติดกับห้องน้ำ นะครับห้องนอนติดกับห้องน้ำนะครับจะมีอยู่เรื่องเดียวก็คือเรื่องของมุมผนังนะครับทางฝั่งหลังบ้านมีเป็นรอยแตกร้าว นะครับ ห้องนอนติดกับบันได ห้องนอนที่ติดกับบันไดนะครับเรื่องแรกเลยก็คือ สกรูบริเวณ ชุดบานพับของหน้าต่างบานกระทุ้งนะครับ มีคราบสนิมนะครับอันนี้เดี๋ยวผมปิดหน้าต่างเลย ในตัวบ้านในตัวห้องค่อนข้างเรียบร้อยดีนะครับ มีเก็บงานฝ้าเพดานรอบโคมไฟอีก เล็กน้อย นะครับ แล้วก็ ออกไปที่ระเบียงนะครับ เรื่องผนังระเบียงค่อนข้างเรียบร้อยดีนะครับ จะมีงานเก็บขอบฝ้าเพดานที่มีเป็นรอยแตกร้าวนะครับขอบฝ้าเพดานระเบียงด้านนอก ด้านนี้ด้วยเช่นกัน นะครับ โดยรวมนะครับในห้องนี้เรียบร้อยดีนะครับเก็บงานรายละเอียดอีกเล็กน้อย ถัดมานะครับเป็น ห้องน้ำชั้นบน นะครับแล้วก็โถงบันได ในส่วนของห้องน้ำชั้นบนนะครับมีเรื่องของ ทำความสะอาดท่อน้ำทิ้งนะครับตอนนี้มีเป็นคราบปูนคราบสกปรกนะครับกระเบื้องบริเวณหน้าโถสุขภัณฑ์นะครับ มีรอยบิ่น กระเบื้องใต้ธรณีประตูนะครับร่อน แล้วก็ มีช่องว่างบริเวณซิลิโคนใต้ตัวจบลามิเนต นะครับ กระเบื้องร่อนนะครับลักษณะนี้ นะครับ ถัดมา งานโดยรวมนะครับ ของ ห้องน้ำนะครับก็เก็บงานไปหมดแล้วนะครับจะเหลือประมาณ สามสี่ จุดที่ผมแจ้งไว้นะครับ ในส่วนของ โถงหน้าห้องนอนนะครับแล้วก็บันไดเนี่ย พื้นลามิเนตบริเวณในห้องนอนทุกห้องบริเวณหน้าห้องนอนตอนนี้แก้ไขหมดแล้วนะครับที่เคยยุบตัวจะมีบริเวณ ตัวจบลามิเนตที่เป็นจมูกบันไดนะครับบริเวณนี้นะครับยุบตัวนะครับพอเหยียบไปเนี่ยเขาจะยุบลงไป ถัดมานะครับ โถงบันไดนะครับเก็บงานสีผนังเรียบร้อยแล้ว ก็ดูค่อนข้างโอเคนะครับ ถัดไปที่ด้านล่างนะครับ ในส่วนของชั้นล่าง จะมีบริเวณวงกบประตูด้านบนนะครับ สีไม่เสมอกัน อันนี้เป็นงาน เก็บงานสี นะครับ เจ้าตัว ยางปิด ของบริเวณจุดยึดของเฟรมประตูไม่ครบนะครับ ขาดไปประมาณ สองสาม ตัว ในส่วนของ บริเวณใต้บันไดนะครับ ใต้บันไดจะมีเป็น รอยบิ่น ขอบขอบปูนนะครับ ใต้ลูกขั้นบันไดนะครับ ตรงบริเวณท้องบันไดแล้วก็ เก็บงานสี นะครับ บริเวณฝาครอบจุดยึดราวบันได ห้อง โถงชั้นล่างนะครับ จะมีเป็นเรื่องของใต้หน้าต่างที่มีรอยแตกร้าวนะครับ ลักษณะประมาณนี้ นะครับ บริเวณนี้มีเป็นคราบสกปรกแล้วก็เก็บงาน ใต้หน้าต่างนะครับ ตอนนี้ที่บ้านมี ขาของรางผ้าม่านมาติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีมงานกำลังทดสอบเจ้าตัว อ่างล้างจานที่ติดตั้งเพิ่มเติมให้นะครับ ก็คิดว่าน่าจะมีน้ำรั่วซึม เดี๋ยวลองเปิดดูเนาะ overflow ใช่ไหม ประมาณนี้นะครับที่มีน้ำหยดลงมา โอเคปิดก่อน ไม่เป็นไรค่อยๆเปิดออกก็ได้ บริเวณตู้ไฟนะครับ วงจรตู้ไฟทีมงานตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะครับก็แก้ไขทั้งหมดแล้วแต่ว่าจะมีเป็นเรื่องของสติกเกอร์ตัวสุดท้ายนะครับ ยังไม่ครบ ถัดมาที่ในห้องน้ำนะครับบริเวณเฟรมวงกบ ประตูห้องน้ำด้านบนจะมีเป็นรอยบุบ นะครับ แล้วก็ในห้องน้ำ ขออนุญาตเปิดไฟนิดนึง ในห้องน้ำจะมีกระเบื้องผนังที่มีเป็นรอยบิ่น นะครับแล้วก็ ซิลิโคนรอบวงกบหน้าต่าง ไม่เรียบ ทำความสะอาดท่อน้ำทิ้ง นะครับ ในห้องน้ำจะมีประมาณนี้ ก่อนที่จะดูระบบไฟฟ้านะครับเดี๋ยวผมพาไปดูด้านนอกนิดนึงเดี๋ยวเตรียมไอ้เจ้าตัวเสียบไปหน่อยนะ ด้านนอกครับก็จะมีเรื่องของทำความสะอาดบริเวณ พื้นหน้าบ้านนะครับ บริเวณรอยแตกร้าวบริเวณนี้ก็แก้ไขหมดแล้วนะครับ น้ำที่ขังอยู่หน้าบ้านนะครับ ก็ จะมีบริเวณรางนิดหน่อย นะครับ รางของ อาประตูรั้ว นะครับ ข้างๆบ้านนะครับ อันนี้น่าจะรอปูนแห้ง นะครับ แล้วก็เก็บงาน สีผนังรอบๆตัวบ้านนะครับ คราบสกปรกรอยแตกร้าวอีกเล็กน้อย อีกหนึ่งเรื่องที่ทดสอบตั้งแต่ครั้งที่หนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ ไม่ ไม่สามารถที่จะสืบทราบได้ว่าน้ำที่เป็นน้ำระบายรอบบ้านเนี่ยไหลไปทางไหน บริเวณนี้นะครับเป็นท่อระบายน้ำรอบๆบ้านนะครับ ซึ่ง น้ำเนี่ยไม่ไหลออกมา แล้วก็วิ่งไปสู่หน้าบ้านนะครับ แต่ว่าไม่มีน้ำที่ขัง อยู่ในตัวบ้านเลย น้ำไหลออกหมด แต่ไม่ได้ออกทางหน้าบ้านไป ผนังโรงจอดรถก็จะมีเรื่องของทำความสะอาดนะครับ เป็นคราบสกปรกต่างๆ ปลั๊กไฟนะครับ ผมติดเรื่องปลั๊กไฟไว้นิดนึงก็คือว่า ปลั๊กไฟบริเวณโรงจอดรถนะครับ ไม่มีสายกราว เดี๋ยวผมอธิบายเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนของไม่มีสายกราวคืออะไรนะครับ บริเวณฝาถังขยะนะครับ มีเป็นรอยบิ่นนะครับโทษทีครับบริเวณผนังถังขยะมีเป็นรอยบิ่นนะครับ แล้วก็เก็บงานผนังด้านใน ยังไม่เรียบร้อย นะครับ ผนังรอบๆตัวบ้าน นะครับ จะมีลักษณะที่ คราบสกปรกแล้วก็เก็บงานเป็นรอยบิ่นลักษณะนี้นะครับ พื้นดินนะครับ ก็ดูค่อนข้างโอเค แต่ว่าจะมีพวกขยะลักษณะประมาณนี้นะครับ ยังเหลืออยู่ โดยรอบนะครับ ผนังใต้ประตูข้างบ้านนะครับ ยังไม่เรียบ นะ เก็บงาน ท่อระบายน้ำโทษทีครับท่อระบายอากาศ ของระบบสุขาภิบาล นะครับ สีเลอะ นะครับ บริเวณท่อ ก๊อกสนามข้างๆบ้าน ตรงนี้เป็นบริเวณในส่วนงานที่ต่อเติมขึ้นมานะครับ ก็ตอนนี้เสร็จแล้ว จะมี โคมไฟนะครับที่ยังไม่ได้ติดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ บานประตูบานนี้นะครับ เบียดบริเวณชุดลูกบิดประตู โดยรวมทั้งหมดนะครับ มีประมาณนี้กับอีกหนึ่งเรื่องที่ ผมต้องทดสอบให้ดูในส่วนของชุดปลั๊กทีวีนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นปลั๊กบริเวณ ใกล้ๆกับโรงจอดรถนะครับ ด้านนอกก็คือเรื่องของปลั๊กไฟที่ ไม่มีสายกราวหรือว่าสายกราวอาจจะไม่ถึง ด้านในนะครับ เดี๋ยวกันขอพี่ขอปืน เดี๋ยวเราลองเปิดดูครับว่ามีสายกราวหรือเปล่าหรือว่าไม่มีเลยหรือว่ามีแล้วไม่ถึงที่ ตู้ไฟนะครับ ก็วิธีการเช็คก็คือว่าเสียบอุปกรณ์ลักษณะนี้นะครับ ก็คือถ้าขึ้นครบทั้งหมดอย่างนี้คือปกติ นะครับ กลับมาเสียบบริเวณปลั๊กนี้นะครับ ก็จะฟ้องว่า ตัวแดงคือด้านบนนะครับ ด้านบนนะครับก็คือตัว E ตัว E เดี๋ยวผมซูมให้ดูนิดนึงนะครับ ตัว E นะครับก็คือ ไม่มีด้านบนนะครับ ก็คือตัว E สีแดงนะครับ ตามตารางนี้นะครับ ก็คือ ground wire missing นะครับ หรือว่าสายกาวไม่ครบ นะครับ ไม่เต็มไม่มี หรือไม่ครบตามลูป ก็เดี๋ยวลองเปิดดูครับว่า ว่าเขาต่อไว้แล้วหรือยัง ตอนนี้ต่อไว้แล้วนะครับ ครับก็หลังจากที่เปิดดูนะครับ ก็พบว่าเจ้าตัว สายกราวที่มีอยู่นะครับ มีแล้วแต่ว่าไม่ได้ยึดแน่นไว้ ตอนนี้ทีมงานอัดแน่นให้แล้วนะครับ ขันแน่นให้เพิ่มเติมเดี๋ยวลองเทสดู โอเค เรียบร้อยปกติแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่บริเวณหน้าบ้านด้วยเช่นกันนะครับ บริเวณโรงจอดรถ บริเวณนี้นะครับก็เช่นกันครับ ตัวเขียวไปเลย อ่ะเดี๋ยวลองเสียบดูก่อนนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ขึ้นสีแดงที่ตัว E โอเค เดี๋ยวลอง
อันนี้ไม่มี
อันนี้ไม่มีเลยครับ อันนี้คือไม่มีสายกราวที่ต่อเข้ามาในช่องนี้เลยนะครับ ก็ชัดเจน นะครับผม ครับโดยรวมของการตรวจสอบงานทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเองเนี่ยต้องส่งเป็นรายงานกลับมาให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่เข้าอยู่แล้วผมไม่ได้ทิ้งลูกค้านะครับ ถ้าเกิดเจอปัญหาอะไรก็ตามในเรื่องของการใช้งานความเสื่อมสภาพของวัสดุ หรือมีปัญหาอะไรอยากได้คำปรึกษา อยากให้ผมเข้ามาดูงานให้นะครับ ไม่ต้องเกรงใจนะครับ ก็พร้อมที่จะเข้ามาดูแลตลอดนะครับ ในส่วนนี้เดี๋ยวผมส่งเป็นรายงานให้อีกรอบนึงนะครับ แล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับ การติดตามแล้วก็การใช้บริการของ Room Check Up นะครับ เราก็จะพยายามดูแลลูกค้าให้ดีแบบนี้ต่อไปนะครับ ขอบคุณมากๆครับผม สวัสดีครับ